เขาบอกว่าเธอยายจ้าใช้ซันไลต์ล้างหน้ากูบอกเฮ้ยทำไมเด็กคนนี้มันน่าสงสารจังวะ
คนชื่อโรสเนี่ย
เออ
เขาเป็นนักร้องวงดนตรีเพลงคันหูเนี่ยไม่ใช่เพลงของจ๊ะและจ๊ะก็ไม่ได้เป็นคนคิดด้วย
มีคนมายืมตังค์มึงเยอะไหม
โอ้เยอะแยะไปหมดเลยแฟนคลับเนี่ยก็ยืมตังค์จะเปิดให้ดูเลยก็ได้ทำงานมาเนี่ยให้สังคมเพื่อสังคม
สังคมทั้งนั้น
สังคมทั้งนั้น
ไม่มีคนเข้ามาคุยเลยเหรอ
เลย
เนี่ยมีคนนั้นไงที่หนูเล่าให้ฟังอะ
เขามาแย่มามามา
ยังไม่ทันแย่ยังไม่ทันแย่เลย
ยังไม่มี
ยังไม่มีใครแย่เลยตอนนี้โล่งๆเลย
โล่งๆเลยเหรอ
เริ่มเยี่ยวยากแล้วตอนเนี้ย
จริงปะ เชื่อเรื่องอาถรรพ์เจ็ดปีปะ
ไม่เชื่อ เพราะจะเริ่มตั้งแต่ปีแรกเพราะจะเริ่มตั้งแต่ปีแรก
จน จน เอา เอาเลยเริ่มเลยวันนี้แขกรับเชิญของเราต้องมารับที่บ้านอีกแล้วเบอร์ใหญ่เบอร์โต
ยังไง อย่าเรียกบ้านอย่าเรียกอย่า
เรียกว่า
สุดเส้นขอบฟ้า
ของจักรวาลนี้คนนี้ก็คือขายสวยขายขำขายหมดขายทุกอย่างวันนี้ก็จะมาขายของด้วย
ใช่ ใช่ เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะเข้ากูสักทีเนี่ยตื่นเต้นแล้ว
เลยเลย
ขายกีได้ป่ะขายกีได้ป่ะ
เคยแล้วแต่ไม่ได้แต่ไม่ได้
ปรบมือเลยจ๊ะ จ๊ะอะไรดิจ๊ะมันมีสาม
โอ้ยพอ
เออมันจ้าอะไร
มึงฟังนะมันมีสามจ๊ะ
จริงว่ะ
มันมีจ๊ะคันหู
หนึ่ง หนึ่งเนี่ยจ๊ะคันหู
สองจ๊ะอา
สอง
จ๊ะสยาม
สยามสามจ๊ะนงผณี
จ๊ะนงผณี
เออ
สี่จ๊ะ จะเอายังจะเอายัง
ตายแล้วจะได้นะ
เออจะอือ
จ๊ะนงผณี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เวอร์ชันล่าสุดเนอะจ๊ะนงผณี
ใช่มองกล้องไหนเนี่ยเยอะจังเลยกล้อง
กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้
นี่ทีมอะไรทำไมใหญ่ขนาดนี้
ก็กองถ่ายนเรศวร
ในส่วน
ลองลองลงมาเลยละจ้าเขาคาดเคลื่อนกับพวกเราไปกี่รอบแล้วนะ
สี่ร้อยแปดสิบสองรอบรอบที่แล้วที่จะมาก็คือว่า รถกูเสีย แล้วนัดคิวเขาอะคือคิวเขามึงเข้าใจป่ะว่ามันยากมากขนาดไหนอะคือกูอะต้องถึงขนาดต้องขอคิวงานเขามาแล้วดูวันที่เขาเล่นที่กรุงเทพแล้วต้องเป็นวันที่เขาไม่มีธุระด้วยคือแบบหนึ่งวันในรอบเดือนอะแล้วกูพลาด
มันยาก สุดๆ เอ อ งงกับมึง กูกำลังงงว่าทำไมมึงทำงานเหี้ยอะไรทุกวันเลยวะ ไอ้เหี้ยกูงงแบบอีจ๊ะมึงจำไหมมึงทำเออมันคืออะไรอ่ะ
มึงยังไม่เจอใครเลยนะ เอาจริงๆแล้วอ่ะอันนี้ลดแล้วนะคอนเสิร์ตอ่ะทุกวันนี้นะพี่งานปิดวิกหนูไม่รับที่แบบว่าเสียบัตรเข้าไปดูร้อยหนึ่ง
อ่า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 
อะไรอย่างเงี้ยแล้วไปยืนอ่ะหนูไม่รับงานบวชไม่รับแล้วก็งานทับโซนไม่รับทับโซนสมมุติว่าวันนี้หนูเล่นเอ่อนนทบุรีเดือนนี้หนูไม่รับนนทบุรีเลยนี่ข้อแม้หนูเยอะ
โอ
โอ้
มากแล้วนะ
้ยอุ้ยดีนะคงแบบ
ใช่
love มากเลยอ่ะ
ใช่ลูกค้า love เพราะว่าร้านคนก็จะเต็มอย่างวันนี้ก็โซเอาเพราะว่าเดือนหนึ่งเจอหนูครั้งเดียวนี่ขนาดลดแล้วนะถ้าไม่ลดอ่ะสี่สิบห้าสิบงานเพราะอะไรรู้ป่ะพี่เพราะด้วยความที่ลูกทุ่งอ่ะเราอาจจะเป็นเบอร์ที่ที่อยู่ในกระแสด้วย
เออ ต้น
อ่ะ
ก็เลยทำให้มีงานเยอะ
คืนหนึ่งกี่กี่งาน
เมื่อคืนก็สองงานสองงานบางวันก็งานหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วกลางวันอ่ะ
เหนื่อย
กลางวันก็ไปไซต์คนงานก่อสร้างไงเพราะหนูรับสร้างบ้านด้วย พูลวิลล่าอีกวุ่นวายเหมือนตายวันแรกชีวิตก็เลยไม่ค่อยว่างไม่ได้อยู่บ้านอย่างเงี้ยแล้วถ้าเข้าไปในเมืองอ่ะจริงๆหนูอยากขับไปนะแต่หนูขับขับรถเข้าเมืองไม่ค่อยเป็นไง
แต่มึงก็มาอยู่อ๋ออันนี้ไม่ใช่เมือง
ไม่เมือง
โอ้โห
ไอ้นี่อีกนิดเดียวถึงสุพรรณแล้วเยอะ
อ่ะก็จริงกูก็เชื่อ
มันก็กลับบ้านง่าย
มันก็กลับบ้านง่าย
ใช่
มันกลับบ้านง่ายอยู่
อ่ะ ไม่แต่อยากรู้คือตอนนี้คือมึงโสดแล้วแบบว่าโสดสนิทแบบสนิทเลยป่ะ
นิด
สนิทมาก
ไม่มีคนเข้ามาคุยเลยเหรอ
เลย
เนี่ยมีคนนั้นไงที่หนูเล่าให้ฟังอะ
เขามาแย่มามามา
ยังไม่ทันแย่ยังไม่ทันแย่เลย
ยังไม่มี
ยังไม่มีใครแย่เลยตอนนี้โล่งๆเลย
โล่งๆเลยเหรอ
เริ่มเยี่ยวยากแล้วตอนเนี้ย
จริงปะ
โอ๊ย
แต่ว่าเลิกกันดีดีใช่ป่ะ
ดี
เชื่อเรื่องอาถรรพ์เจ็ดปีป่ะ
ไม่เชื่อ เพราะจะเลิกตั้งแต่ปีแรกเพราะจะเลิกตั้งแต่ปีแรก
จน จน เอ้า
อันนี้ใหม่มาแบบใหม่
เอาเอาจริงๆเลยอ่ะนิสัยหนูกับเขาต่างแบบเฮี้ยๆเลยใช้คำนี้นะ
เหรอ
เขาเฮี้ยกว่าเราหรือเราเฮี้ยสุด
เราเฮี้ยสุดๆ เวลามองหน้าเขารู้สึกดีจังวะอย่างเงี้ย
ๆหรอจริงป่ะอ่ะจริงๆ
หรอ
เอาจริงๆแล้วอ่ะนิสัยต่างกันที่ว่าเราเป็นคนเร็วหนู speed เขา slow เขาเป็นคนละเอียดมาก
detail เหรอ
อ๋อ
สมมติว่าอย่างไปห้างสมมติอาจจะซื้อน้ำปลา
เออ
เขาจะต้องเดินดูทั้ง shelf เพื่อกูจะรู้ว่าน้ำปลาอันไหนดีที่สุดและถ้าอันนี้ไม่มีไปห้างใหม่เพื่อจะหาน้ำปลา
จริงปะเนี่ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วคิดดูคนอย่างหนูอะน้ำปลาเฮียอะไรกินเพื่อน้ำปลาเฮียอะไรกินเพื่อ แล้วมันก็จะมีบาบาบาอะไรอย่างเงี้ยแค่แค่เรื่อง speed กับ slow นี่แหละหลักๆนอกนั้นไม่ไม่ค่อยมีอะไร
อ๋อหลักๆเลย
มึงเชื่อป่ะใหญ่ๆเขาบอกว่าเธอยายจ้าใช้ซันไลต์ล้างหน้ากูบอกเฮ้ยทำไมเด็กคนนี้มันน่าสงสารจังวะ
ไม่รู้จักโฟมไม่รู้จักเจล คือเราไม่รู้จักไงพี่เราไม่ค่อยรู้จักลิปมันมันรู้จักที่พี่ได้นะลิปมันอะ
กูแบบเขาน่ารักเนาะ
น่ารักมาก
เอ็นดูลาว
เขาเอ็นดู
ก็เป็นพี่สาวที่สนิทคนหนึ่ง
และ ที่สุดเลยที่แบบว่ามีเรื่องอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยพี่ไดก็เหมือนเป็น
เออ
life coach ชีวิตหนูเลยอะ
ปรึกษาอะไรเขาบ้างวะหรือเขาแบบ
ทุกเรื่อง
เลยเหรอ
ตั้งแต่นั้นเขาไม่ได้ทำงานที่เป็นของเขาเลยคุยกันหนูอย่างเดียว <laughs> ตั้งแต่เขาบอกว่ามีอะไรบอกพี่นะ
พี่นะ
ทุกวัน
บอกทุกเรื่องเลย
ทุกวัน
เพราะฉะนั้นเข้าเลยดีกว่า Challenge Challenge ของเราวันนี้นะคะคุณจ๊ะอาร์สยามนะคะเราก็พบเจอในบทบาทของการเป็นนักร้องมากพอแล้วแต่ว่าวันนี้นะคะเราอยากจะพบเจอเขาในบทบาทของการแม่ค้าตำน้ำพริกบ้าง
น้ำพริก
เขาบอกว่ามึงอะทำน้ำพริกอร่อยมากพี่โบบอก
เขา
พี่โบ
ไปเชื่อเขาเลยอะ
เขา
เขาพูดมาก็เชื่อเลยอะ
ไปเชื่อเลย
อ่ะลองเลยค่ะ
ต้องมาลองจ้า
โอ้ยไอ้ตำไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือใครกินตอนเนี้ย
เออเอาพอแล้ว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 
พอนะ
แหมอยู่อ่างทองจังหวัดอ่างทองไม่มีใครทำอาชีพอื่นเลยนอกจากลิเก
จ้ะ จริงปะ
พ่อเป็นลิเกพ่อแม่หนูเป็นลิเก
หรอไม่มีใครทำอาชีพอื่นเลย
สอนรามน้ำเพชรอะพ่อเขาเป็นคนอ่างทองนะ
ทุกวันนี้มึงยังร้องได้อยู่ปะ
ไม่ใช่ทุกวันนี้เมื่อก่อนก็ร้องไม่ได้
แต่มึงเต้นเพลงแขกออกแขกได้
ใช่
เออ
ออกแขกมันไม่ได้ยากเลยแล้วนี่
อะไร เดี๋ยวมึงลองจำได้ไหมว่าทำยังไงมันร้องไง
ลอง
ตอนเด็กๆเนี่ยตอนเรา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 เต้นแขกเนี่ยพ่อเราจะเป็นคนร้อง
อ่า
และเราเนี่ยก็รู้สึกประทับใจพ่อมากเพราะพ่อร้องเพลงอินเดีย
อ่
เฮ
เอ้ยอ่ะตัวนี้ดิ
เซ เฮ
าน่ารัก
เดเบเจดัมเบ เซเบเดโตขึ้นมาบอกว่าพ่อร้องเพลงอินเดียหน่อยมันแปลว่าอะไรพ่อบอกเฮ้พ่อบอกเฮ้พ่อฮัมฮัมเพลงฮัมเพลง กูภูมิใจมากพ่อกูร้องเพลงอินเดียได้พ่อกูฮัมค่ะ
ท่าเราเป็นไงตอนนั้นอะ
ดัมเม็ด อยากเต้นอะไรเต้นเลย คิดว่ามีการซ้อมเหรอ
หรอ อ๋อหรอ
ไม่ซ้อมทำมืออย่างนี้แค่นั้นแหละจบแล้ว
จบเนี่ย
ทำมือแค่นี้ถือว่าเป็นแขก
จบ
คือที่เราเต้นเพราะว่าเราอยากได้ตังค์รางวัล
ไม่แต่ว่าเมื่อกี้กูไปเมากับพ่อนางมาเขาบอกว่ามึงเคยปลอมตัวเป็นขอทานแล้วไปขอทานกันได้ขอทานค่ะ
ไม่ได้ปลอมสภาพได้ พี่หนูว่าหนูเป็นนิสัยหนูชอบทำงานชอบหาเงินนะพี่เข้าใจใช่ปะตอนเด็กอ่ะหนูเต้นแขกเสร็จอ่ะหนูขอทานหน้าโบสถ์นะ
เอาตัง เขาบอกว่ามึงได้ตังค์เยอะมาก
ได้ตังค์เยอะแต่สรุปไม่ได้มาเลยเพราะขอทานก็มีเป็นแก๊งไงแล้วเขาก็ฟาดฟันเราใหญ่แล้วก็ต่อยต่อยกับคนเดียวต่อยต่อยกลับมา
เอ้า เว้ ย
กี่คนลุม
สี่คนลุมหนูคนเดียวนะ
โอ
ผู้ชาย้นะ
ยใจคอ
เออกูก็สู้กูจะเอาตังค์กูคืน
เชี่ย
จริงต่อย
แล้วเห็นเขาบอกว่าถ้าไม่มีโรสวันนั้นไม่มีเราวันนี้
อ่าคนชื่อโรสเนี่ย
เออ
เขาเป็นนักร้องวงดนตรีเพลงคันหูเนี่ยไม่ใช่เพลงของจ๊ะและจ๊ะก็ไม่ได้เป็นคนคิดด้วย
อืม
อ่า
แต่เราเนี่ยเป็นนักร้องวงดนตรีทั่วไปอ่ะแล้วก็มีไปร้องร้านเบียร์เจ๊เจ้าของร้านเบียร์เขาบอกว่าอีจ๊ะเนี่ยเดี๋ยวอีโรสมาเนี่ยมึงไปยืนดูนะมันมีอยู่เพลงหนึ่งชื่อเพลงว่าคันหู มึงไปยืนแกะเลยนะกูชอบมากเพลงนี้แต่อีโรสไม่ค่อยว่างเราก็ยืนดูเพลงอะไรวะเนี่ยค้างทั้งเพลงเลยอ่ะ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
หูหาเออ
อีกวันหนึ่ง กูค้างยิ่งกว่าอีโรสอีกค่ะกูค้างยิ่งกว่าอีโรสอีกค่ะ
หนักกว่าอีกค่ะ
นี่มึงอยู่ในวงการมากี่ปีแล้วนะ
สิบสี่
เช
เนิ่นี่นาน
ย ทำไมสิบสี่ปีมันไม่สอนให้มึงฉลาดขึ้นหน่อยวะเรื่องการคนคนยืมตังค์อะ
เฮ้ยท้อว่ะเรื่องนี้ท้อเลย
มึงเอางี้คนในวงการที่มึงไม่ต้องบอกนะมีคนมายืมตังค์มึงเยอะไหม
โอ้ เยอะแยะไปหมดเลย
คนที่ดูเหมือนรวยแบบ
เออ คนที่ดูเหมือนรวยเอาเอาบ้านมาให้ทุกวันนี้บ้านยังอยู่กับหนูอยู่เลยอะ
ฮ่า
แต่เขาอยู่ในบ้านแต่โฉนดอยู่กับหนู อย่างเงี้ย พี่รู้ไหมว่าหนูเนี่ยมีมีนักร้องแหละท่านหนึ่งตอนนั้นเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องแบบว่าลิขสิทธิ์บาบาบาอะไรนะแล้วเขาจะหมดสัญญาอะไรเงี้ยแล้วเขายังออกไปได้เพราะว่าเขายังไม่ได้จ่ายค่าลิขสิทธิ์ค่าเปอร์เซ็นต์งานอะไรเงี้ยเขาไม่ยืมตังค์หนูเพื่อจะไปจ่ายบริษัทหนูก็ให้ยืมไปออกจากไปจากบริษัทแล้วเราเจอเราก็ไหว้เขาปกติเนี่ยนะเฮ้ยเด็ก
พันหนึ่ง อ่าอ่าอ่า อ่า เออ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  เออสวัสดีค่ะ
แล้วเราก็ไม่คิดจะทวงด้วยตังค์อะ
เออ
อยู่ๆเขาบล็อกเฟซหนูไปเลยเว้ย เออเขาบล็อกหนูทำไมเนี่ยงง
อ๋อแล้วมึงไม่โทรหาเขาวะ
ไม่กล้าโทรแล้วเขินจังเลย ก็ยืมตังค์ไปอย่างเงี้ยแฟนคลับแต่ก็ยืมตังค์จะเปิดให้ดูเลยก็ได้ทำงานมาเนี่ยให้สังคมเพื่อสังคม
สังคมทั้งนั้น
สังคมทั้งนั้น
แล้วจริงๆเราเป็นคนดื่มแอลกอฮอล์ปะ
ไม่ดื่มเลยถ้าไม่มีงานอ่ะหนูก็ไม่ดื่มเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
จริงเหรอ
แต่ตอนนี้หนูคืออันดับหนึ่งของประเทศ
เออ
อ้าวมันก็เป็นข้อดีของหนูอะที่แบบว่าหนูก็มีงานทุกวันเลยงานกินเหล้าของหนูอะ
ว่า
<laughs> ชวดไปเลย
วิดอกหน้าตาดูดีนะฮะปกติมึงทำกับข้าวป่ะ
ไม่ทำ
เลยเหรอ
ทุกวันนี้ยังเปิดแก๊สไม่ได้เลยที่บ้านเปิดไม่เป็น อยากกินนะอยากกินนะ <laughs>
ไม่ให้โอกาสกูชิมแล้วให้คะแนนอะไรหน่อยเลย
ลอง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 ดูกูว่าได้อยู่
จะอ้วกจะอ้วก
อ่ะ
เอาจริงๆเลยอะ
ทิชชู่เหรอ
แป๊บนึง
อร่อย
อร่อยเหี้ยอะไร น้ำตาลเป็นก้อนเลยไอ้สัตว์ มีรสหวาน ฟันเกือบแตก
ไม่ได้เลยแล้วก็สรรหาใจทำ ไม่ความสามารถจริงๆเหรออาจารย์หลักๆแล้วหนูไม่เคยทำอะไรเลยนอกจากร้องเพลงแต่ตอนเนี้ยที่ขยายไปเลยก็คือพูลวิลล่ากับสร้างบ้านชอบสุดๆชอบมากสร้างบ้านอะ
สุดๆเออเนี่ยแหละเอออันเนี้ยอยากรู้อยากรู้มาก
Interior เหรอ
interior ไม่แค่มองเฉยๆแล้วก็แบบว่าชอบแบบนี้นะแต่ไม่มีภาพให้เขานะแต่อยู่ในหัวแล้วเนี่ยแก้มันอยู่นี่
เอาให้มันตรงกับภาพในหัวเรา
ใช่
ก็แก้อยู่นั่น
แล้วมึงไม่มีเล็บอะไรให้เขา
ไม่มี interior กับวิศวะเริ่มออกกันเรื่อยๆเรื่อยๆไม่
เออทำไมอ่ะทำไมถึงมึงอยากมีพูลวิลล่าวะแบบ
จังหวัด
เราทำขายคือประเด็นน่ะหนึ่งเลยเป็นคนชอบสร้างบ้านซื้อหลังนี้ขายหลังนี้ไปซื้อหลังนู้นซื้ออย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยมันชอบอ่ะหนูสามารถอยู่หน้างานเนี่ยอย่างตอนนี้หนูมีบริษัทรับสร้างบ้านด้วย
เออ เอาเหรอ
เฮ้ย
ก็ที่หนูบอกว่าหนูจะวิ่งไปดูสุพรรณเนี่ยคือปิงเนี่ยให้หนูไปทำบ้านให้ได้ที่เพชรบูรณ์
เฮ้ย มึงคือแบบรับสร้างบ้านเลยเหรอ
เขารู้กันหมดมีมึงนี่แหละไม่รู้กันสองคน
อ๋อโอเคไอ้เหี้ยโง่ชิบหายไอ้สัส
เราเนี่ยเรารับออกแบบเราบิ้วเราต่อเติมเราสร้างทุกอย่างครบวงจรหมด เลย
One stop service ไปเลย
ใช่แล้วเราก็มีนี่ด้วยนะพี่เรามีทีมไฟแนนซ์ที่กู้ธนาคารให้ช่วยดูแบบว่าเรื่องเอกสารทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่รู้ไหมว่าจะสร้างบ้านอ่ะของหนูอ่ะหนูสร้างสิบหลังหนูสร้างบ้านให้คนหนึ่งหลังหนูก็สร้างห้องน้ำให้วัดแบบอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
เออว่ะ โอ้ยอนุโมทนา
บ้านคุณปิงอ่ะมีงบมาปึ้งหนูเกินงบนะหนูออกให้เขาด้วยนะถามคนอื่นจริงไหม
ค่ะ อุ้ยจริง
เพราะว่าเขาสร้างให้แม่แล้วพ่อก็เดินไม่ได้เราก็เลยรู้สึกว่าเออเพื่อน
อุ้ยเอ็นดู เออเลิศก็ยำขาดทุนควักเนื้อไป
อ่ะรอดูว่าปิดงบบริษัทเป็นไง ภาษีไม่เคยได้แดกของกูหรอก กูเข้า
เจ๊งขาดทุน
กู กูเข้าเนื้อจริงด้วย นี่แหละตัวจริงของแท้
แต่ว่า
เข้าใจละ
เห็นเห็นมันเมื่อกี้มันบอกว่ามันไม่อยากร้องเพลงแล้ว
ทำไมอ่ะเบื่อแล้ว
ไม่ใช่ไม่อยากร้องเพลงเพลงเนี่ยชอบแต่พอเราทำอย่างอื่นเยอะๆพี่บางทีอ่ะไอ้เหี้ยกูยังเครียดเรื่องช่างอยู่เลยอ่ะแต่กูต้องไปร้องเพลงอ่ะเราก็ไปมอบความสุขบางทีหน้ากูเครียด
อ่ะ เออสวิตช์อารมณ์
สลับ มันไม่ได้อ่ะหลังเมษาเนี่ยเราจะเริ่มรับงานน้อยลงให้เหลือประมาณไม่เกินสิบห้างานอะไรอย่างเงี้ยรับแต่งานที่แบบว่าเออเราชอบจริงๆแล้วเออมันมันมันมาได้จริงๆเงี้ยนะเพราะอีก
เนาะ เออ
เออ
สิบห้าวันเราต้องไปทำอย่างอื่นอีกเยอะเลย
แต่ก็มีอีกอย่างหนึ่งที่คุณทำคุณก็ขายครีมอีก
หนูก็ทำ ใช่ใช่ขายครีม
ใช่ แล้วพูดแล้วครีมก็มาเลยค่ะ
ขายครีม มาเลยมาเลยมาเลย มาเลย
ครีมก็มาเลยค่ะคุณ
และรู้ไหมตะกร้านี่ทำเองด้วยเมื่อคืนนี้
เข้าเลย
เออมึงบ้า
handmade สุด
ข้าวว่าง อันนี้เป็นสครับกับโลชั่นชื่อแบรนด์ว่าเจคาวเจคาวเนี่ยเป็นคนตั้งเองเจเนี่ยจ๊ะคาวมาจากมงกุฎ
ๆอ่า จะไงมงกุฎ
บริษัทรวยดังปังดีตั้งเองไม่ต้อง
สุดๆ
เออ
มีหมอ
ไม่ต้องออก
ไม่ต้องมีหมอเหนื่อย
ไม่ไม่ไม่มีหมอไม่ดูดู
นานหมอต้องมีคิวเหนื่อยตั้งเองรวยดังปังดีเอ้าไปดูใน Google เอ้าชื่อได้ปุ๊บ
เออ เออ
และสครับเนี่ยเป็นคนที่อินสครับมาตั้งแต่พี่ใดนี่แหละพาหนูไป่
ใช
เออ
ขัดตัวแล้วมันทำให้ผิวเราเนี่ยใสขึ้นเลยไอ้สครับเนี่ยนะ
ใช่
เออใช
พี่เ
ใช่
่
พราะมันคือการผัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกแล้วตัวนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากเลยหนูว่าไม่ได้มี
ค่ะ
พี อาร์ อะไรเยอะหนูใช้ไอ้พวกสารสกัดดีสครับเกลือเนี่ยมันเป็นเกลือจากทะเลเดดซี
อืม
อ่า
ซึ่งแพงชิบหายแล้วก็จะมีสารสกัดอยู่ในนั้นอีกประมาณสิบเอ็ดตัวไม่มีพาราเบนไม่มีซิลิโคนไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมใช้
อืม อืม
เออ
เป็นน้ำมันหอมระเหยจากธรรมชาติ
เออไหนอะดูสิเออ
เออแกะซิแกะ
แกะไม่ได้
ดู
เลย
แกะไม่ได้พอให้ดูแค่นี้พอทุกคนเพราะอะไรรู้ไหมคะอันนี้แพ็คเองอันนี้แพ็คเอง
แล้วมึงไม่มีตัวอย่าง
เอาไปใกล้ๆหน่อยใกล้ๆกล้องเออ
มีนี่ ตัวอย่างตัวอย่างอยู่ตรงนี้แต่ไม่แกะเพราะว่าจะแพ็คเอง
ตั้งใจทำออกมา
ตั้งใจทำ
จะดูเนื้อดูเหี้ยอะไรก็ไม่
ไม่ใช่ดูบอกแล้วว่าขายแบบนี้ขายแบบนี้ว่าเฮ้ยแต่มันดีนะไปดูรีวิวเอาสครับสามร้อยสี่สิบเก้า
อ่า
โลชั่นสี่ร้อยเก้าสิบนะคะถ้าคู่กันเนี่ยเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า
อ่
เอ
จัดส่ง
า
อ
ให้ฟรีนะคะสามารถพิมพ์ได้เลยว่า แอท เจ คาว หรือว่าซื้อกับตัวแทนจำหน่ายได้เลย
อ่
อ่
นะคะเซ
า
า
ตนี้ใช้ได้ประมาณสองเดือน
สามตอนนู้นว่าสามปีอีเอ็มบอกสามปี เอ็มบอกไม่ค่อยหยิบมาใจเท่าไหร่กลัวบูดเหมือนกันแม่
อีเอ็มถวายพระไปแล้วด้วยสครับหนูวันนั้นถวายพระไปเลยหนูแบบเฮ้ยอีเหี้ยพระเขากินไม่ได้
ว้าย
อ่ะฝากกันด้วยนะคะสครับกับโลชั่นนะคะของเจคาวนะคะของจ้าเองนะคะใครที่อยากผิวขาวผิวใสผิวดูสุขภาพดีไปดูรีวิวก็ได้
อ่า
เออก็ต้องเซตนี้แล้วนะคะจากปกติ
เออ
หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ วันนี้ให้ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า
อ่
นี
อ่ะ
า
่
นะคะฝากไว้ด้วยประมาณนี้แค่นี้
อ่า
อ่า
ง่ายไหม
อ่าแล้วก็แล้วผัวแล้วผัวจะมีไหม
สวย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 
อยากมีแต่มันไม่มีใครเข้ามาจะเข้ามาก็กลัวสิ่งที่กลัวที่สุดนะคือหนึ่งมีเมียแล้วภาพหนูมันเป็นภาพพวก
เมียน้อย
เออเมียน้อยเด็กเสีย
อ่า
แต่เราไม่เคยเป็นเมียน้อยหรือเด็กเสียใครเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าเสียหรือว่าใครดูอยู่ตอนนี้ไม่ต้องเข้ามาเพราะว่า
เออ ไม่แต่ถ้าเขาไม่เขาเลิกกับเมียแล้วอะ
มาเลยถ้าเลิกกับเมียมาเถอะทอมนะหนูชอบนะทอมเอามาเลย
เออ จริงปะเนี่ย
เอ้ยจริงปะ
เอามาเอามาเยอะๆไม่จริงๆอะหนูไม่เคยปิดกั้นเลยเลยหนูได้หมด
กลับไปชอบทอมเหรอ
อ่าได้หมด
แต่คำว่าได้หมดของหนูอะมันไม่ใช่แบบว่าอุ้ยมึงไม่เลือกหรือเปล่ามันไม่ใช่ feel นั้นเพราะจุดเนี้ยอ่ะเรื่องเงินเนี่ยไม่ใช่อยู่แล้วสองเรื่องเซ็ก
อืม ก็ไม่ใช่
ใช่ใช่ <laughs> มันก็ต้องมีบ้าง
อ่ะสเปคสเปคขออะไรขออะไร request มาเลย
สเปคอย่างแรกเลยเนี่ยอย่างงี่เง่าเพราะว่าเป็นคนที่สามวันไม่คุยโทรศัพท์ก็ได้อะ
อ่
อ๋
เอ
า
อ
ไม่ตามไม่เช็คโทรศัพท์
อ
ไม่
อย่ามา
ไม่อะไร
เลย
ยุ่งอย่ามาวุ่นวาย
เลย
แล้วคนโทรมาเนี่ยเราก็ไม่รับด้วยสามวัน <laughs> ไปดูตารางงานกูว่ากูอยู่ไหน
กับอีกอันหนึ่งอย่าช้า
เอออย่าช้าเนี่ยสเปคกันเนี่ยคือขอคนที่อยู่แล้วเข้าใจแล้วพี่คิดว่ามีใคร
โห
เออ
เข้าใจปะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไอ้เหี้ยช้าก็ไม่ชอบตามก็ไม่เอา
เออ
สามวันก็ไม่รู้อยู่ไหน
ไอ้พูดตรงๆอ่ะมันก็ไม่ค่อยได้เจอใครไงพี่แถวบ้านหนูเนี่ยมีอะไรกินเนี่ยหนูยังไม่รู้เลยถ้าร้านไหนหนูรู้รู้จากอีเอมค่ะเพราะอีนั่นเขาขับไปทั่ว
เขาเขาขี้เขาร่อน
คุณนึกว่าเป็นแก๊ปค่ะ
เออ
จริง
ขับไปทั่วไปแล้วมันก็จะมาบอกหนูว่าอีจาร้านนี้ร้านนี้อย่างเงี้ย หนูถึงจะไปซื้อ
เออ
สุดท้ายให้เขาฝากเพลงเพิงผลงานหน่อยมะ
เออ
เพลงยังไม่มีและยังไม่คิดจะมีด้วย
เพราะถ้ามีแล้วมึงก็รับไม่ไหวหรอก
ไม่ใช่มันไม่มีเพลงดี
อีกประมาณสิบสามอ่ะ เนาะ
เออเพลงยังไม่มีดี
จริงปะเนี่ย
มามีมาเป็นเป็นสิบยี่สิบเพลงอะแต่มันยังไม่ใช่ไงเพลงเดี๋ยวนี้ด้วยความที่มันเปลี่ยนไปด้วยแหละยุคมันเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันก็ต้องเข้าอย่างงี้ใช่ปะ
อืมอยู่มันเปลี่ยนจริงนะ
จ ริง
อย่างเงี้ยเราก็เลยเรื่องเพลงเนี่ยยังไม่คิดแต่ถ้าเออ featuring อย่างเงี้ยคนมาเอาเราไปแจม featuring เราไป
ชวนมาเอาไป
อ่
ไปได้อะไรอย่างเงี้ย
หนังเหนึ่งอะมึงไม่เล่น
า
หนังมีเพิ่งติดกล้องไปหมอดูบอกว่าเดี๋ยวหนูอะจะไปทางอสังหา
มึงเหรอ ปีหนึ่งอะอีดอก
ซึ่งหนูชอบมากและตอนนั้นหนูยังไม่ได้ไอ้นี่เริ่มที่แบบจะจะทำ
เหี้ย จริงจัง
จะสร้างบ้านด้วยนะแต่หนูมีพูลวิลล่าอยู่แล้วแล้วเขาบอกว่าดวงหนูว่าหนูเจอคนที่แบบเคยมีตำหนิเคยแต่งงานมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูถามว่าผู้หญิงผู้ชายเขาบอกว่ามันขึ้นไม่ชัด
แต่เราชอบอยู่แล้ว
เพราะคือจริงๆเขาไม่ได้ศึกษาชีวิตหนูอยู่แล้วล่ะว่าหนูเคยคบกับทอมเออ
เป็นคนทอมเอ
แต่ดวงหนูไปทางอสังหา
อ
แล้วบอกว่าหนูอยากมีพันล้านใช่ไหม มี
ว้าย
หนูเลยถามเมื่อไหร่เมื่อไหร่ มันก็ไม่แปลกที่เราจะเป็นไบโพล่า ตอนนี้ต้อง
ตอนนี้เป็นโรคคิดหรอ
ตอนนี้ต้องการเพื่อนอยู่
แต่ล่าสุดโดน อี เอ็ม ด่าว่าคนชั้นจีอย่างมึงไม่รู้จักหรอก
ใช่อะไรนะ introvert
introvert
ไอ้หนู
เออ หนูบอก introvert เอ็มบอกกูก็เป็นกูเป็น introvert
เออ
แล้วอีเอ็ม introvert คืออะไรวะ ต่ำ คนต่ำๆอย่างมึงไม่รู้จักคำนี้หรอก เอ้าอีเหี้ยเป็นอะไรวะเนี่ย
challenge เขา
talent สุดๆ talent สุดๆนักร้องสาวแล้วก็ยังเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเออเจ้าแม่สังหา
เออ ก็ไป เจ้าแม่อสังหา
เพิ่งเริ่ม
งงไปหมด
ใครที่สนใจสร้างบ้านสามารถได้นะ
มาได้เลยนะจะสร้างบ้านนะ
เฮ้ยมึงกับมึงไม่ทำบ้านพังแน่นอน
รับประกันสิบปี
ว้าว
แต่หลังสิบปี
แล้วแต่ดิ <laughs> ตัวใครตัวมันนี่โอ้ดูแลกันมั่งนี่กูดูอย่างเดียวเลยไง <laughs> ไม่คือคือจะสร้างบ้านเนี่ยสร้างบ้านกับจ้าไม่มีบานด้วยนะ เพราะว่าคุณบอกงบเท่าไหร่มาเราทำตามงบนั้น
เออ
อ่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าบ้านต่อไปจะเป็นบ้านใครไปรับชื่อบริษัทอะไรนะจะสร้างบ้านอ่า
จะสร้างบ้านอ่าสามารถทักไลน์แอดได้ที่ แอท เจ เอ บี เอ เอ็น หกเก้า
เอ้ยเชี่ยมึงแม่งแน่นอนว่ะนะคะ
สร้างบ้านเลยฝากด้วยทุกช่องทางของคุณจ๊ะนงผณี คุณจ๊ะอาร์สยาม คุณจ๊ะคันหู
ใช่
จะเรียกว่าคุณจ๊ะว่าอะไรก็ได้ก็แล้วแต่จะเรียกเออท่าน
คุณนายจ๊ะท่านจ๊ะ
ไม่
พนะท่านด็อกเตอร์
จ๊ะ
ไม่คนฉาบปูนคนหนึ่ง
จ๊ะ เออ
ไปฉาบอยู่ทุกวันนี้
บัตรกี ช่างบัตรกีจ๊ะไป
จ
สรุปคือ
บ
challenge คือแดกไม่ได้นะ
เออ อร่อยปะ
กินได้กินได้อร่อยอยู่
ไม่อร่อย
อร่อยกินได้เดี๋ยวให้น้องมันเติมหน่อย
เดี๋ยวให้น้องมันกิน